งด10อาหารต้องห้ามนี้ถ้าอยากหายสิว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับอ้อมเฮลตี้นี่คะนะคะ วันนี้นะคะมาอัปเดตเรื่อง 10 อาหารต้องห้ามนะคะ ถ้าอยากหายสิวก่อนหน้านี้นะคะ ในช่วงแรก ๆ เลยอ้อมเคยมีคลิปนะคะ 10 อาหารต้องห้ามถ้าอยากหายสิวมาฝากกับทุกคนแล้วนะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่าเป็นอะไรที่อัปเดตแล้วก็อัปเกรดนะคะว่า ข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่ได้มาแล้วออมก็ได้นำอาหารเหล่านั้นมาทดลองกับตัวเองนะคะแล้วก็ได้เห็นว่าโอ้อาหารพวกนี้ก็ทำให้เกิดสิวได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็เลยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนนะคะ ก็ให้ยึดคลิปนี้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่ใหม่แล้วก็อัปเดตกว่านะคะ ว่าอะไรที่ควรลดงดละเลิกนะคะ ในการที่ห้ามกินบ้างเพื่อที่จะรักษาสิวให้หายค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คืออาหารผัดผัดทอดทอดนะคะ เพราะว่าอาหารพวกผัดทอดเนี่ยค่ะมันจะมีทั้งไขมันอิ่มตัวแล้วก็ไขมันทรานส์นะคะ อย่างเช่นพวกอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะเฟรนช์ฟรายไก่ทอดต่างๆนะคะ การทอดที่มันน้ำมันท่วมนะคะ ซึ่งอาหารผัดทอดนะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว ถ้าโดยทั่วไปมันก็ถ้ากินเยอะๆก็ไม่ดีกับร่างกายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่คนที่เป็นสิวเนี่ยยิ่งต้องระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ แสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทานอาหารพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าอาหารผัดทอดนะคะ มันจะสะสมในร่างกายไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าบางคนไม่เป็นโรคอะไรก็จะเกิดมาเป็นสิวนี่แหละนะคะ ซึ่งจาก ตัวอาหารผัดทอดเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ร่างกายสะสมความร้อน แล้วก็ทำให้ร่างกายอักเสบนะคะ เกิดมาเป็นสิวอักเสบได้นะคะ อาการแดง อาการร้อนนะคะ ความเจ็บที่ผิวเนี่ยก็จะมีเนาะ ดังนั้นก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะ พวกอาหารผัดทอดทุกอย่างเลยนะคะ พอกินไปนานๆนะคะ ถ้านอกจากจะเป็นสิวอักเสบแล้วนะคะ บางคนสะสมไปเรื่อยๆนะคะ จนออกมาเป็นสิวอุดตันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สังเกตนะ ถ้าสิวอุดตันไหนที่มันอยู่กับเรานานๆแล้วไม่ยอมหายสักทีนะคะ แสดงว่ามันเป็นอะไรที่เป็นพวกไขมันนะคะ พวกของผัดทอดนะคะ หรือว่าไขมันทรานส์นี่แหละที่มันสะสมอยู่ในร่างกายนะคะ จนมันไม่มีที่ออกแล้ว หรือมันออกไปตามปกติไม่ได้นะคะ มันก็เลยมาออกที่ผิวหน้าของเราเป็นสิวอักเสบหรือว่าสิวอุดตันนั่นแหละค่ะ ถ้าแบบอยากกินอาหารผัดผัดทอดทอดจริงๆนะคะ แนะนำให้ทำเองนะ ถ้าไปซื้อตามข้างนอกค่ะ ก็ไม่แนะนำเพราะว่าเขาจะใช้น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันทานตะวัน หรือว่าน้ำมันปาล์มนะคะ ก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงพวกน้ำมันเหล่านั้นนะ เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วค่ะ เขาจะใช้น้ำมันเหล่านั้น เพราะว่าน้ำมันเหล่านั้นน่ะมันจะราคาถูกกว่าในต้นทุนในการทำอาหารเพื่อขายนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากกินอาหารผัดทอดจริงๆนะคะ แนะนำให้ทำเองนะ ก็ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอกสำหรับผัดทอดแทนนะคะ หรือถ้าสมมติเราออกไปกินข้างนอกแล้วอยากกินจริงๆอ่ะ ก็ให้ถามเขาว่าเขาใช้น้ำมันอะไรทำอาหารนะคะ ถ้าใช้น้ำมันพวกน้ำมันปาล์มน้ำมันดอกทานตะวัน น้ำมันถั่วเหลือง ก็ ให้ไปกินอย่างอื่นต้มนึ่งย่างแทนนะคะต่อมานะคะก็คืออาหารที่มีไขมันทรานส์ค่ะเพราะว่าไขมันทรานส์มันจะสะสมในร่างกายนะคะทำให้เป็นสาเหตุหลักเลยของสิวอุดตันนะคะแล้วก็บางคนร่างกายอักเสบมากนะคะจนเป็นสิวอักเสบขึ้นมานะคะไขมันทรานส์มันคืออะไรอะไขมันทรานส์นะคะก็คือการที่เขาเอาไขมันพืชเนี่ยค่ะไปเติมไฮโดรเจนเข้าไปนะคะทำให้ เป็นไขมันที่จะช่วยคงตัวให้กับอาหารยังแข็งตัวได้อยู่นะคะไม่เหม็นหืนง่ายนะคะช่วยยืดอายุให้กับอาหารนะคะแล้วก็เนื้อสัมผัสของอาหารนะคะก็ยังดีอยู่นะคะแล้วจะรู้ได้ไงว่าอะไรมีไขมันทรานส์นะคะอ้อมจะบอกกับทุกคนนะไขมันทรานส์ก็คือมันจะมีอยู่ในพวกหลักๆเลยนะคะเบเกอรี่นะคะอย่างเช่นพวกเค้กขนมปังนะคะขนมอบคุกกี้ต่างๆที่อยู่ในหมวดเบเกอรี่ทั้งหมดนะคะและนอกจากนี้ยังมีในพวกฟาสต์ฟู้ดด้วยนะคะในอาหารที่มันเป็น deep fry ค่ะทอดแบบน้ำมันท่วมนะอย่างเช่นเฟรนช์ฟรายไก่ทอดนะนึกดูว่ามีที่ไหนนะคะแล้วก็จะเป็นพวกอาหารที่มันอยู่ในซองในถุงอะค่ะขนมซองขนมถุงนะคะทุกๆอย่างเลยแล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแล้วก็มีในเนยขาวเนยเทียมมาการีนนะคะพวกวิปครีมวิปปิ้งพวกนี้ก็จะมีไขมันทรานส์อยู่ในนั้นด้วยเหมือนกันนะคะแล้วถ้าเป็นแบบไทยๆของเราก็จะมีในไก่ทอดหมูทอดแล้วก็ปาท่องโก๋นะคะเพราะว่ามันจะเป็นแบบพวกทอดน้ำมันท่วมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาจะใช้น้ำมันที่มันค่อนข้างทอดซ้ำเนาะบางที่เราก็เห็นเขาทอดจนน้ำมันดำแล้วน้ำมันดำอีกประมาณนั้นนะคะเฮ้ยจะให้เลิกกินได้ไงของอร่อยทั้งนั้นเลยใช่ค่ะมันของอร่อยมากพวกนี้ก็เป็นของชอบของอ้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเบเกอรี่เค้กนะคะพวกวิปปิ้งครีมหรือขนมซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ชอบมากๆเลยนะคะแต่ว่าถ้าอยากหายสิวก็ควรจะงดลดละแล้วก็เลิกไปนะคะยังไงก็ควรลดงดละเลิกนะคะเพราะว่าไขมันทรานส์เนี่ยค่ะมันเป็นไขมันที่ร่างกายไม่ได้รู้จักมันไม่ใช่ไขมันธรรมชาติอะเนาะดังนั้นการที่มันเข้ามาอยู่ในร่างกายเยอะๆแล้วก็สะสมไปนานๆนะคะเป็นสาเหตุนะคะให้เกิดสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันนะอันนี้ลองมากับตัวแล้วนะเพราะแต่ก่อนอ้อมชอบกินของที่เป็นพวกไขมันทรานส์มากนะไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่เค้กขนมต่างๆนะคะหรือว่าขนมซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะชอบกินมากๆเลยนะคะแล้วก็สิวที่แก้มเนี่ยค่ะคือสิวตรงอื่นหายไปหมดแล้วแต่ว่าจะสังเกตได้ว่าสิวที่แก้มมาทำยังไงก็ไม่หาย ก่อนหน้านี้เป็นปีเลยหลายๆปีเลยก็ไม่ยอมหายคือมันก็เป็นอยู่ที่เดิมคือ สิวตรงอื่นมันขึ้นแล้วก็ยุบขึ้นแล้วก็ยุบใหม่ไปแล้วแต่สิวเนี้ยมันคือยิ่งยังอยู่ที่เดิมแล้วบางอันก็ขึ้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะเวลาเราที่กินของพวกไขมันทรานส์เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ยอมหายคืออยู่ตรงเนี้ยอยู่ยงคงกระพันมากโดยเฉพาะสิวอุดตันที่ไม่ยอมหายค่ะก็อาจจะเป็นมาจาก พวกไขมันทรานส์นะคะพวกอาหารทอดๆมันๆที่มันมีไขมันทรานส์เยอะแล้วเรากินมานานสะสมมานานก็ได้นะคะดังนั้นคือก็อยากให้ทุกคนแบบตั ตัดไขมันทรานส์ออกไปเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คืออาหารที่มีค่า GI สูงค่ะ อาหารที่มีน้ำตาลสูงนะคะ รวมถึงผักผลไม้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้นะที่มันสุกแล้วมันมีรสหวานมากๆนะคะ ค่า GI นะคะก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ glycemic index นะคะ เป็นดัชนีค่าน้ำตาลนะคะ ที่จะทำให้รู้ว่าอาหารนั้นอ่ะมันมีคาร์โบไฮเดรตที่จะสามารถแปลงไปเป็นน้ำตาลที่จะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเพิ่มสูงขึ้นได้แค่ไหน อาหารที่มีค่า GI สูงนะคะ อย่างเช่น พวกข้าวขาว เส้นขนมจีนนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่มันเป็นแป้งขาวอย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อาหารที่มีค่า GI สูงเนี่ยค่ะ เขาจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมันแกว่งไปแกว่งมานะคะ แล้วก็ทำให้เกิดกรดในร่างกายมากยิ่งขึ้นนะคะ จนทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายเนาะ แล้วก็ตับของเราเนี่ยค่ะทำงานหนักขึ้นนะคะ สังเกตว่าคนที่กินอาหารที่มีค่า GI สูงๆนะคะ อย่างเช่นพวก ข้าวขาว แป้งขัดขาวนะคะ ขนมปังหรือของหวานเยอะๆอะค่ะ จะสังเกตได้ว่าก็จะมีผิวที่แดงนะคะ แล้วก็บางคนก็เกิดการอักเสบในร่างกายเนาะ เพราะว่าพวกอาหารหวานทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย แล้วก็เป็นสิวอักเสบนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่ารอยแดงของสิวอะค่ะ จะหายช้าด้วยค่ะ สังเกตนะคะ เวลาที่ร่างกายเราอ่อนเพลียนะคะ ล้าเนาะ ร่างกายเราก็จะรู้สึกโหยน้ำตาล อยากกินน้ำตาลหรือพวกน้ำหวานนะคะ ของหวานต่างๆ เค้กอะไรเนี่ย ก็จะรู้สึกอยากกิน พอกินเข้าไปแล้วค่ะ มันก็จะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามันจะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดให้สูงขึ้น ทำให้เราสดชื่นขึ้น แต่พอสักแป๊บเดียวค่ะ ระดับน้ำตาลในเลือดมันก็จะต่ำลง เพราะว่าเดี๋ยวก็สูง เดี๋ยวก็ต่ำนะคะ พอสูงปั๊บแป๊บเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวมันก็ต่ำอีกแล้วนะคะ ทำให้เราอยากที่จะกินน้ำตาลหรือของหวานอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มันก็เลยกลายเป็นวังวนแบบเนี้ยที่จะทำให้แบบกินแต่น้ำตาล กินแต่น้ำตาล กินแต่ของหวาน กินของที่มีแป้งเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วนกันไปซ้ำๆอย่างนี้นะคะ ดังนั้นก็เลยแนะนำนะคะว่าถ้ารู้สึกร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ ให้กินของที่มันเพิ่มความหวานให้กับร่างกายได้นะคะ เป็นผลไม้นะคะที่หวานแต่ไม่มาก หวานนิดๆหน่อยๆนะคะ น้ำตาลในเลือดนะคะมันจะได้ไม่สูงปรี๊ดแล้วก็ต่ำลงปั๊บนะคะ ก็คือน้ำตาลในเลือดจะไม่แกว่งนะคะ มันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นปกติตามธรรมชาติที่มันควรจะเป็นนะคะทำให้ เราก็จะไม่ได้โหยน้ำตาลเป็นวังวนแบบไม่ดีอะค่ะ มันจะค่อยๆขึ้นแล้วมันจะค่อยๆลงเนาะ ดังนั้นการโหยน้ำตาลมันจะไม่บ่อยแล้วมันจะไม่มากเท่าการที่เรากินอาหารที่มีค่า GI สูงใส่ว่าอ้าวแล้วข้าวขาวกินไม่ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวก็กินไม่ได้นะคะ ควรจะกินอะไรอันนี้อ้อมมาแนะนำนะว่าถ้าในชีวิตประจำวันแนะนำนะว่าควรจะเปลี่ยนข้าวขาวนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นข้าวกล้องหรือข้าวซ้อมมือแทนนะ เพราะว่าข้าวขาวเนี่ยคือมันขัดกากใยต่างๆออกไปเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือแต่แป้งกับน้ำตาล แต่ว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเอามันก็ดีนี่ทำไมถึงแบบไม่แนะนำให้กินนะคะ คือข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยค่ะเขาดีนะ คือเขามีกากใยสารอาหารต่างๆ วิตามินต่างๆ เพียบ แต่ว่าระดับน้ำตาล ที่เรากินเข้าไปอะค่ะในถ้วยหนึ่งเท่ากันกับข้าวขาวข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะยังมีระดับน้ำตาลเยอะกว่าข้าวขาวนะคะดังนั้นเลยแนะนำนะให้เปลี่ยนไปกินข้าวซ้อมมือนะคะหรือข้าวกล้องแทนเนาะแล้วต่อมานะคะสำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวคือก๋วยเตี๋ยวก็กินได้นะแบบอาจจะไม่ต้องบ่อยมากนะคะก็เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเส้นใหญ่เส้นหมี่เส้นเล็กอะไรเงี้ยค่ะเนาะก็ให้เปลี่ยนนะคะไปกินเป็นวุ้นเส้นแทนนะคะเพราะอันนี้ก็มาจากถั่วอยู่แล้วนะคะเราไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีน้ำตาลเยอะนะเราจะรู้ได้ไงว่าอาหารไหนควรกินหรือไม่ควรกินต้องดู GI ยังไงนะคะก็แนะนำนะว่าค่า GI ที่แนะนำจะอยู่ที่ประมาณ 55-75 นะคะก็อยู่ในระดับที่ต่ำถึงปานกลางนะคะถ้าเกินไปมากกว่า 75 แล้วเนี่ยก็ไม่ควรทานแล้วนะคะเพราะว่ามันจะหวานกับร่างกายมากเกินไปนะคะน้ำตาลเยอะไปหน่อยนะคะแล้วก็ลองเช็คได้นะคะใน Google เพื่อนๆได้เลยว่าระดับค่า GI นะคะหรือว่าตามลิงก์นี้ก็ได้เดี๋ยวอ้อมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะให้ทุกคนลองเข้าไปดูคร่าวๆนะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็จะได้เป็นแนวทางว่าควรจะเลือกอาหารประมาณไหนที่น้ำตาลไม่เยอะเกินไปนะคะแป้งไม่เยอะเพื่อที่จะรักษาน้ำตาลในเลือดให้เป็นปกติแล้วก็ไม่เป็นสิวอักเสบนะคะต่อมานะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมวัวทุกอย่างค่ะเพราะว่านมวัวค่ะมันเป็นอาหารที่สร้างเมือกมันให้กับร่างกายนะดูจากลักษณะของนมก็ได้นะคะที่เราเห็นนะขาวๆแบบนั้นนะก็คือมันมีเมือกมันเยอะมากนะคะแล้วก็ย่อยยากนะคะสำหรับร่างกายของคนเนาะแล้วก็สร้างกรดให้กับร่างกายนะคะสังเกตดูบางคนเนี่ยคือย่อยนมวัวไม่ได้เลยหรือว่ามีอาการทุกครั้งที่กินนมวัวนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบบางคนก็ปวดท้องท้องเสียออกมานะคะหรือว่าคันตามผิวหนังเนี้ยบางคนที่กินนานๆย่อยไม่ได้นะคะก็อาจจะสะสมแล้วก็ออกมาเป็นสิวในตอนหลังพวกนี้พอมันย่อยไม่ได้ค่ะมันก็จะไปเกาะตามอยู่ผนังกระเพาะนะคะผนังลำไส้พออยู่ในสภาพที่ย่อยไม่ได้นานๆนะคะมันก็จะบูดเน่าอยู่ในกระเพาะหรือลำไส้ของเราเนี่ยค่ะบางคนก็ ร่างกายจัดการออกได้ไม่ดีนะคะมันก็จะสะสมสะสมนะคะจนเป็นสิวอักเสบแล้วก็สิวอุดตันนะคะ แล้วไม่กินนมวัวแล้วจะกินอะไรอ่ะถ้าต้องการโปรตีนนะคะก็มีอาหารที่มีโปรตีนอีกหลายอย่างเลยนะคะที่จะช่วยเสริมสร้างโปรตีนในร่างกายนะพวกถั่วต่างๆผักก็ยังมีโปรตีนเยอะเหมือนกันเนาะนะคะหรือถ้าต้องการแคลเซียมนะมันก็มีผักอีกหลายชนิดที่เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายได้มากกว่านมอีกนะคะแล้วก็ถ้าเป็นคนที่ชอบกินนมจริงๆนะก็แนะนำนะคะให้เปลี่ยนเป็นนมอื่นแทนก็ได้นะคะเพราะในประเทศไทยนี้นะคะยังมีนมอีกหลายชนิดให้เราเลือกกินนะคะอย่างเช่นนมแพะนะคะนมอัลมอนด์พิสตาซิโอนะคะนมวอลนัทนะคะ
สัปดาห์หน้ามาต่อกันที่ part 2นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าในการรักษาสิวแบบ insideout อีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ